เมื่อนางพญาอสรพิษถูกมนุษย์จับมาทำยา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ PzpraewZa นะคะ วันนี้นะคะแพรวจะมาสปอยหนังเรื่อง นางพญาอสรพิษค่ะ เป็นหนังจีนนะคะ ฉายเมื่อปี สองพันยี่สิบห้า เรื่องราวเริ่มต้นที่หุบเขาทิงชาน หุบเขาที่ขึ้นชื่อ เรื่องความอาถรรพ์และตำนานเทพเจ้าแห่งงู ซึ่งถึงแม้ว่าหุบเขานี้จะมีตำนานที่น่ากลัวแค่ไหน แต่ทว่ามันก็ยังมีกลุ่มคนที่ไม่กลัวตาย และอยากจะจับงูของหุบเขานี้ นั่นก็คือกลุ่มของนายท่านเฉอ ผู้เชี่ยวชาญด้านงู และเป็นคนที่โหดเหี้ยมมาก เขาได้นำกลุ่มยอดฝีมือ ตรงมาที่หุบเขางู ล่างูยักษ์จนอยู่ๆนางพญาปีศาจงูสาวที่มีร่างครึ่งคนครึ่งงู ได้ตรงออกมาอาละวาดพรากชีวิตของยอดฝีมือ ไปจนเกือบหมด แล้วภาพก็ตัดมาที่เฉินสู้หรือพระเอก ผู้ดูแลหุบเขาฉายาเทพภูเขาน้อยกำลังช่วยเหลือชาวบ้านที่ทำผิดกฎภูเขา จับลูกงูมาจนถูกแม่งูใหญ่ตามมาถึงบ้าน และพยายามที่จะฆ่าลูกของชาวบ้านเหมือนกัน เฉินสู้ที่เห็นแบบนั้นเขาจึงได้ให้จางเฉียว ลูกมือของเขานำลูกงูที่ชาวบ้านจับมาปล่อยให้เป็นอิสระต่อหน้าแม่งู แม่งูจึงได้ยอมเลื้อยออกไป แล้วเฉินสู้ก็พูดกฎออกมาว่า เทพขุนเขามีกฎอยู่สามข้อ หนึ่ง คือไม่จับงูตัวเมียที่กำลังตั้งท้อง สอง คือไม่จับงูแก่ใต้สุสาน และสาม ไม่จับลูกงูที่เพิ่งเกิด จากนั้นเฉินสู้ก็แบ่งเงินกับจางเชียว ระหว่างทาง เขาก็บังเอิญเห็นนายท่านเฉอกำลังขนย้ายศพของยอดฝีมือ ซึ่งร่องรอยบาดแผลบนร่างของศพนั้น มันก็ทำให้ความทรงจำในวัยเด็กของเฉินสู้ได้หวนกลับมาอีกครั้ง ตอนที่เขาสูญเสียพี่ชาย เพราะในขณะที่เขากับพี่ชายกำลังเดินเล่นในหุบเขา จู่ๆเฉินสู้ก็บังเอิญพบกับเด็กสาวคนหนึ่งกำลังบาดเจ็บอยู่ ด้วยความจิตใจดี เขาจึงได้รีบตรงไปหาเด็กสาวคนนั้นเคี้ยวยาสมุนไพรก่อนจะแปะลงไปบนแผล แต่แล้วอยู่ๆพี่ชายก็สังเกตเห็นถึงความผิดปกติว่าเด็กสาวคนนี้ดันมีหางงู เขาจึงได้ตรงมาผลักเฉินสู้ออกไป ก่อนจะนำกริชออกมา เด็กสาวจึงได้รีบคว้าแขนเขาไว้ พร้อมกับใช้กรงเล็บทำร้ายเฉินสู้ แล้วเด็กสาวก็ลากพี่ชายหายเข้าไปในป่า นับตั้งแต่นั้นมาเฉินสู้จึงได้สาบานว่าจะตามล่าปีศาจงูล้างแค้นให้แก่พี่ชายจงได้ วันต่อมาเฉินสู้ก็เอาแต่คิดถึงเรื่องของพี่ชาย จนแสดงออกทางสีหน้า จางเฉียวจึงได้พยายามพูดให้เฉินสู้ลืมความแค้นนี้ เพราะคนที่เขาต้องสู้ด้วยก็คือเทพบนภูเขา และขนาดยอดฝีมืออย่างลูกทีมของนายท่านเฉอ พวกเขายังสู้ไม่ไหว เหลือกลับมาแค่ร่างไร้วิญญาณเฉินซู่ที่เป็นแค่ผู้ดูแลก็คงไม่ต้องพูดถึงแต่เฉินซู่ก็ปล่อยวางไม่ได้เขารวมล่าปีศาจงูกับนายท่านเฉอขณะเดียวกันนายท่านเฉอก็ได้นำเรื่องราวทั้งหมดมารายงานให้ประธานเจียงนายหญิงของเขาฟังซึ่งประธานเจียงนั้นดูเหมือนว่าจะอายุเยอะมากแล้วแต่ไม่แก่ขึ้นเลยยังสาวและสวยจากนั้นลูกทีมชุดใหม่ของนายท่านเฉอที่อาวุธครบมือพร้อมกับเฉินซู่และจางเฉียวก็เริ่มออกเดินทางตรงไปยังส่วนลึกที่สุดของป่าตามร่องรอยของปีศาจงูไปจนอยู่ๆพวกเขาก็พบกับซากศพของสัตว์มากมายกลิ่นเน่าตลบอบอวนเฉินซู่จึงได้พูดออกมาว่านี่ไม่ใช่การล่าสังหารแต่เป็นคำเตือนพวกเราต้องอ้อมไปแต่หนึ่งในลูกทีมของนายท่านเฉอก็บอกให้เดินหน้าไปต่อเฉินซู่จึงได้พูดต่อว่ากฎของภูเขาห้ามฝ่าฝืนไม่เช่นนั้นเจ้ากับคนของเจ้าก็กลับไปไม่ได้แล้วแต่พวกเขาก็ยังคงไม่ยอมฟังอยู่ดีเดินหน้าไปต่อจนอยู่ๆป่าก็เริ่มแปลกไปราวกับทุกพื้นที่พร้อมจะกลืนกินพวกเขาพวกเขาจึงได้รีบนำอาวุธขึ้นมาตั้งท่าเตรียมรบทันใดนั้นหนึ่งในลูกทีมก็พลัดตกลงไปในสุสานเขาที่ตกใจมากจึงได้รีบยกปืนขึ้นมาจะยิงงูในหลุมศพเฉินซู่ที่เห็นแบบนั้นเขาก็รีบห้ามไว้พร้อมกับพูดว่างูในสุสานฆ่าไม่ได้หากทำลายกฎภูเขาผืนนี้จะกินคนแต่ทว่าเมื่อพูดจบลูกทีมอีกคนก็โยนระเบิดลงไปในหลุมศพฆ่างูในสุสานจนหมดพลางยิ้มออกมาอย่างชอบใจทันใดนั้นเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นพร้อมกับงูยักษ์ได้ตรงมาจู่โจมใส่ทุกคนทุกคนจึงได้รีบกระหน่ำยิงใส่งูยักษ์จนมันแน่นิ่งไปทันใดนั้นปีศาจงูสาวก็ปรากฏตัวออกมาลากเหล่าลูกทีมไปฆ่าทีละคนโจมตีใส่พวกเขาไม่ยั้งจนปีศาจงูสาวได้พุ่งมาทางเฉินซู่เฉินซู่จึงได้ใช้โซ่มังกรจับตัวของปีศาจงูไว้บวกกับทักษะและความชำนาญพื้นที่จนสามารถรั้งตัวของปีศาจงูสาวไว้ได้นายท่านเฉอที่เห็นแบบนั้นเขาจึงได้รีบนำกริชออกมาแทงใส่หลังของปีศาจงูสาวจนนางร้องออกมาอย่างเจ็บปวดส่วนเฉินซู่ที่สังเกตเห็นกริชของนายท่านเฉอเขาก็จำได้ทันทีจากนั้นปีศาจงูสาวก็ถูกจับตัวไปขังไว้ในรถหุ้มเกราะที่แน่นหนาพาตัวไปที่ศูนย์วิจัยของประธานเจียงซึ่งในระหว่างทางนั้นเฉินซู่ก็ได้คิดทบทวนถึงเรื่องราวต่างๆจนเขาได้ตัดสินใจตรงไปหานายท่านเฉอแต่แล้วทันใดนั้นเขาก็ถูกรองหัวหน้าทีมทุบจนสลบไป เมื่อเฉินสู้ตื่นขึ้นมาเขาก็พบว่าตัวเองอยู่ในศูนย์วิจัยแล้วแถมตอนนี้เขายังถูกมัดไว้กับเตียงและบรรยากาศรอบๆก็ชวนอ้วกมากในด้านของปีศาจงูสาวนางนั้นก็กำลังถูกนักวิจัยเก็บตัวอย่างเลือดขณะเดียวกันประธานเจียงก็ยืนดูทุกการกระทำผ่านกล้องวงจรปิดพลางกินเกี๊ยวที่ทำจากเนื้องูไปด้วยซึ่งที่ประธานเจียงต้องการตัวของปีศาจงูสาวนั้นก็เพื่อนำมาทำยายาที่สามารถคงความเยาว์วัยของมนุษย์ได้เพราะปกติไขกระดูกงูส่วนผสมสำคัญของยาต้องใช้งูหลายพันตัวถึงจะสกัดได้เพียง ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิกรัมแต่เมื่อได้ปีศาจงูสาวมาเลือดและไขกระดูกเพียงเล็กน้อยก็สามารถกลั่นได้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดมิลลิกรัมประธานเจียงจึงรู้สึกพอใจมากนักวิจัยชั่วก็พอใจเช่นกันเพราะมหาเศรษฐีมากมายต้องยอมจ่ายเพื่อสิ่งนี้แน่แต่แล้วอยู่ๆประธานเจียงก็สังเกตเห็นว่าปีศาจงูสาวไม่ได้มีท่าทีที่รู้สึกกลัวเลยแถมยังจ้องมองมาที่เธออีกด้วยแล้วภาพก็ตัดมาที่นายท่านเฉอกำลังเดินตรงไปทางเฉินซูจางเฉียวที่เห็นแบบนั้นเขาจึงได้พยายามร้องขอชีวิตให้กับเฉินซูเฉินซูจึงได้พูดออกมาว่าพี่ฉันตามหาพี่มาตลอดพี่มีชีวิตอยู่แต่ทำไมถึงไม่กลับมานายท่านเฉอก็ขำออกมาก่อนจะพูดว่าน้องชายเจ้าช้าไปยี่สิบปีซึ่งในตอนนั้นพี่ชายไม่ได้ถูกลากไปไกลเลยเขาได้พยายามเรียกเฉินสู้แล้วแต่เฉินสู้ไม่ได้ยินทว่าคนที่ได้ยินเสียงดันเป็นประธานเจียงประธานเจียงจึงได้พาพี่ชายกลับไปที่ศูนย์วิจัยด้วยเลี้ยงดูให้เขากลายเป็นคนที่โหดเหี้ยมไร้หัวใจบังคับให้ทำเรื่องชั่วอยู่อย่างไร้ความสุขจนกลายเป็นปมในชีวิตและกลายเป็นนายท่านเฉออย่างทุกวันนี้แล้วนายท่านเฉอก็ลงมือฆ่าจางเฉียวเฉินซูจึงรู้สึกแย่มากเริ่มโกรธแค้นพี่ชายขณะเดียวกันปีศาจงูสาวก็เริ่มลงมือออกจากกรงขังและไล่ฆ่าทุกคนในศูนย์วิจัยนี้ประธานเจียงที่เห็นแบบนั้นจึงรู้สึกหวาดกลัวมากสักพักหนึ่งปีศาจงูสาวก็ตรงมาหาประธานเจียงประธานเจียงจึงได้พูดออกมาว่าเธอโตแล้วเธอตั้งใจมาหาฉันใช่ไหมดังนั้นตั้งแต่แรกเป้าหมายของเธอก็คือฉันปีศาจงูสาวก็ยิ้มออกมาก่อนจะใช้มือจับไปที่คอของประธานเจียงเหวี่ยงนางออกไปอย่างสุดแรงแล้วปีศาจงูสาวก็รีบเลื้อยตรงมาลากขาของประธานเจียงตรงไปที่แอ่งน้ำที่เต็มไปด้วยงูนับร้อยให้งูเหล่านั้นได้แก้แค้นด้วยด้วยการลุมฉกนางจนทั้งตัวเต็มไปด้วยรอยกัดแต่แล้วทันใดนั้นนายท่านเฉอก็ตรงมายิงปืนใส่ปีศาจงูสาวปีศาจงูจึงได้รีบเลื้อยหนีไป ประธานเจียงที่เห็นแบบนั้นนางก็รีบกล่าวขอเซรุ่มกับนายท่านเฉอแต่ทว่าที่นายท่านเฉอมาช่วยไม่ใช่เพราะความภักดีแต่เป็นเพราะเขาอยากฆ่าประธานเจียงมานานแล้วเขาจึงได้ลงมือปิดชีพประธานเจียงด้วยมือของเขาเองจากนั้นนายท่านเฉอก็ตามล่าปีศาจงูใช้กรงขังทองรวมแบบใหม่จนเขาสามารถจับตัวปีศาจงูสาวได้ทำให้ปีศาจงูสาวทรมานจากการถูกไฟช็อตก่อนที่เขาจะยกปืนขึ้นมายิงปีศาจงูแต่แล้วทันใดนั้นชายปริศนาคนหนึ่งก็วิ่งตรงมารับลูกกระสุนแทนปีศาจงูพร้อมกับพูดว่าเสี่ยวหงแสดงออกราวกับว่าเขารู้จักกับปีศาจงูสาวดีซึ่งปีศาจงูสาวนั้นก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจนชายปริศนาได้เป่าครุยความทรงจำของเธอจึงได้คืนกลับมาว่าเมื่อยี่สิบปีก่อนเธอนั้นก็เป็นเพียงแค่เด็กสาวที่กำลังป่วยนามว่าเสี่ยวหงและพ่อของเธอที่เป็นหนึ่งในนักวิจัยของประธานเจียงได้ถูกประธานเจียงหลอกหลอกว่าจะช่วยรักษาลูกให้แต่พวกเขาดันฉีดยีนงูเข้าไปในร่างกายของเสี่ยวหงแทนจนทำให้ร่างกายครึ่งร่างของเสี่ยวหงกลายเป็นงูซึ่งในตอนนั้นพ่อของเสี่ยวหงก็ได้พยายามอย่างสุดชีวิตที่จะช่วยเสี่ยวหงจนเขาสามารถปล่อยเสี่ยวหงให้เป็นอิสระได้แต่เขานั้นก็ถูกลงโทษจนเกือบตายแล้วพ่อของเสี่ยวหงก็พูดออกมาว่าพ่อขอโทษที่พ่อปกป้องหนูไม่ได้แล้วพ่อก็ล้มลงไปเสี่ยวหงจึงรู้สึกแย่มากร้องไห้ออกมาขณะเดียวกันเฉินสู้ก็ตรงมาจู่โจมใส่นายท่านเฉอต่อสู้กันอย่างดุเดือดแต่เขาก็ไม่สามารถเอาชนะนายท่านเฉอได้เสี่ยวหงจึงได้ใช้พลังทั้งหมดของเธอทำลายกรงขังพุ่งตรงออกมาจู่โจมใส่นายท่านเฉอจับรัดตัวของเขาเหวี่ยงออกไปจนนายท่านเฉอถูกกริชของตัวเองแทงหลังจนสิ้นใจไปหลังจากนั้นเมื่อเฉินสู้ได้รับรู้เรื่องราวความจริงทั้งหมดเขาก็ได้สาบานต่อผืนป่าว่าหลังจากนี้ไปเขาจะใช้ทั้งชีวิตของเขาปกป้องผืนป่านี้และปกป้องเสี่ยวหงแล้วเรื่องราวก็ได้จบลง ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องนางพญาอสรพิษเป็นยังไงกันบ้างคะถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพลวด้วยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย